สวัสดีครับต้อนรับคุณเข้าสู่ริมทาง Channel ครับผมสกลวัฒน์เล่าข่าวกับกาแฟดำยามเช้าๆนะครับกลับมาเจอเจอกันวันนี้เจอกันเช้าหน่อยนะครับพอดีมีภารกิจอาจจะทำสกู๊ปข่าวสรุปประเด็นไม่ได้สมบูรณ์อะไรมากนะครับก็เลย ขออนุญาตมาพบกันนะครับเช้าทำเช้าเลยนะฮะตีห้ากว่าๆก็ ลุกขึ้นมานะฮะเตรียมตัว ทำสกู๊ปข่าวให้ทราบกันนะครับวันนี้เข้าสู่วันจันทร์ที่ยี่สิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้ว นะครับ สถานการณ์หลายเรื่องยังคง นะครับเป็นไปโดยที่ประชาชนเองกังวลใจแล้วก็มีความรู้สึกอยู่อย่างว่า สภาพของ ผู้คนบ้านเมืองเหมือนวันนี้คุยกันคนละภาษาไม่ค่อยรู้เรื่องโดยเฉพาะในส่วนของผู้นำรัฐบาลกับคนที่ออกมาประท้วงนะครับสื่อความหมายกันเหมือนเขาไม่รับฟังกันนะครับ เมื่อวานเรื่องของการประท้วงนะครับ กลุ่มผู้ประท้วงชนกับรถถัง กับรถแท็กซี่ชนกับรถถังอะไรประมาณนี้นะครับก็ เป็นเป็นลักษณะของการสร้างเรื่องของการ ให้เห็นถึงว่าประชาชนไม่ได้ชื่นชอบวิธีการปฏิบัติก็คือการปฏิวัติรัฐประหารที่ผ่านมาควรจะหมดและควรจะหยุดได้แล้วนะครับอย่าคิดแสวงหาผลประโยชน์ และโอกาสในในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองแบบที่กำลังเป็นอยู่ แล้วเป็นแล้วไม่เห็นหัวประชาชนอันนี้สำคัญ นะครับต้องบอกก่อนไม่เห็นหัวประชาชนแม้แต่นิดเดียว นะครับเขียนกฎหมายไว้ป้องกันตัวเอง รองรับการกระทำความผิดของตัวเองอาศัยกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดเนี่ยคอยช่วยเหลือตนเองและพวก ให้อยู่ในตำแหน่ง อย่างไม่สง่างามอันนี้ผมเรียนเลยว่าไม่สง่างามโดยสิ้นเชิง นะครับวันนี้นี่หลายเรื่องเราก็ตามกันต่อนะครับ พูดถึงเรื่องของความเป็นคนและความเป็นมนุษย์ของทุกๆคนเนี่ยนะครับแน่นอนครับว่าทุกคนเกิดมาก็นะครับไต่เต้าเรียน แล้วก็ศึกษามา แต่ละสายอาชีพของแต่ละคนที่ถนัด นะครับพอมาถึงในช่วงเวลานี้เนี่ยทุกคนก็มารวมอยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือว่าทำยังไงก็ได้ทำให้ประเทศชาตินั้น ไปให้ได้อย่าติดหล่มแบบนี้ เหมือน เหมือนพญาช้างติด หล่มโคลนที่ไม่สามารถปีนขึ้นมาได้ นะครับร้องโหยหวนกลางป่าแบบนั้นนะครับเราสถานการณ์ของประเทศไทยตอนนี้มันคล้ายๆแบบนั้น คล้ายๆอย่างนั้นเลยนะครับว่าเรากำลัง แย่นะครับในมุมมองของประชาชนที่มองต่อรัฐบาลที่กระทำต่อประชาชน นะครับเราติด เราติดและผู้นำไม่เห็นด้วยว่า ปัญหามันเกิดจากอะไร ยังคงแถลงยังคงมีริ้วล้อมาทำการ ปกป้องพิทักษ์ ตัวผู้นำรัฐบาลอย่างขยันขันแข็งเป็นใครกันบ้างก็ดูตามหน้าสื่อครับออกมาไม่ได้เรื่องได้ราวสักคน วันนี้เมื่อคืนเห็นทราบข่าวว่า สบคชักยาวกันใหญ่ก็คือเรื่องของการปิดล็อกกทมทั้งหมด รวมถึงในต่างจังหวัดด้วยนะครับผมว่าถ้าเกิดมีการทำแบบนั้นจริงๆเนี่ย เอาเถอะครับ ได้เห็นอะไรดีๆแน่นอนนะครับเพราะว่าทุกวันนี้มันก็ไม่เหลืออะไรกันอยู่แล้วนะครับประชาชนพร้อมที่จะลุกฮือแต่ว่าที่ไม่ลุกเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราเห็นว่าอะไรบางอย่างที่มันผิดผิดปกติอยู่ อะไรบางอย่างที่ยืนทะมึนหรือว่าสั่งการอยู่ นะครับเราไม่ได้บอกว่าใครคนใดคนหนึ่งนะครับแต่เรากำลังมาบอกว่า มันเป็นเงาที่ยืนทะมึนอยู่ประชาชนเกรงใจ เป็นอย่างนั้นจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ วันนี้ สรุปเลยแล้วกันนะครับว่าประเด็นข่าวหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็ไม่ต้องตามอะไรกันเยอะนะครับเพราะว่าหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีเรื่องของการจัดคาร์ม็อบบ้าง เรื่องของการแถลงข่าวเกี่ยวกับวัคซีนบ้างเรื่องราวของการติดตามเกี่ยวกับงานของปปชบ้างแต่วันนี้มีงานปปชที่ออกมาหลายเรื่องตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็คืองานของ กลุ่มนะครับ ของอบต.ตอนนี้เนี่ยหจก.ปรุใหญ่ผู้รับเหมาคดี นะครับ ก็คือเสนอใบราคาแก้ใบราคา การรับเหมางาน นะครับที่หนองจบกโคราชตอนนี้นี่โดน ห้าปีนะครับเป็นอดีตนายกอบต.หนองจบกนะครับ งานนี้นี่ก็ หจก.ปลุกใหญ่ นะโดนเต็มๆนะครับพร้อมกับพวกแก้ใบเสนอราคางาน ก่อนโดนศาลคดีทุจริตสั่งจำคุกห้าปีอัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์ต่อ เหตุโทษม หนึ่งสอง พรบหัวหนักที่สุดละนะครับเรื่องของการหัวเนี่ย จริงๆแล้วมีมานานแล้วครับเรื่องหัวเรื่องประมูล นะครับจริงๆแล้วเวลาใครจะประมูลเนี่ยเขาส่วนใหญ่แล้วเขาจะ เทียบเชิญหรือว่าคุยกับ ผู้ที่สนใจในเรื่องของการประมูลงาน จากหน่วยงานนั้นๆนะครับจะเป็นกรมชลกรมทางนะครับหรือว่า กรมไหนๆก็ตามนะครับ เขาจะส่งใบเทียบไปนะครับแล้วก็ดูความต้องการ นะครับดูร่าง ที โอ อาร์ นะครับที่ส่งไปว่าร่างนี้คุณอยากเข้าไหมถ้าเข้าคุณก็นัดมาคุย นะครับนัดมาคุยจะให้แก้ข้อไหนที่เป็นประโยชน์ยังไงนี่คือนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเรา มีจริง นะครับใครที่เกี่ยวข้องไม่ต้องมาเถียงเลยครับว่ามีมีจริงๆแล้วเวลาจะประมูลทีเนี่ยเขาก็จะนัดเอาบริษัทที่สนใจเนี่ยสัก สี่ห้า บริษัท มานั่งคุยกัน ในโต๊ะโต๊ะหนึ่ง หรือว่าที่ไหนสักที่ที่เป็นเซฟเฮาส์ เสนอกันราคากันก่อนเลยว่าตรงนี้ราคาเท่านี้ ผมขอหรือว่า พี่ขอ คุณได้ก็มีตัวเลขนะครับเขาเรียกว่าต่างทดแทนกันทดแทนกันเนี่ยเสนอไป สมมติว่าห้าร้อยนะครับอาจจะเสนอพี่ก็ต่ำกว่าราคากลางนิดหน่อยนะครับผมขอแล้วกันงานนี้ประมาณอย่างไร ก็จะเขียนใส่มือ แล้วก็จะมีตัวเลขต่างตอบแทนกันไปเท่าไหร่ก็ว่ากันไปซึ่งเวลาเปิดการประมูลมันก็เพียง แค่วิธีการ แต่ในทางของการฮั้วหรือว่าการตกลงกันนั้นจบเบ็ดเสร็จด้วยตัวเลขที่พอใจกันทุกฝ่ายงานนี้ผมได้งานหน้าพี่ได้แล้วกันนะครับประมาณนั้นนะครับนี่คือการฮั้ว ในกระบวนการของชั้นของการ e-auction e-bidding ทั้งหลายเนี่ย นะฮะ เขาก็รู้กันในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่ารัฐบาลหรือว่าในส่วนของผู้ที่เกี่ยวข้องเขาไม่จับกันหรอกครับเพราะมันเป็นผลประโยชน์ที่เอื้อต่อกัน นะฮะโดยเฉพาะกระทรวงคมนาคมเนี่ยใครเกี่ยวข้องก็ไปดูนะครับหรือสะบัดคมดีๆแล้วกันเต็มไปหมด นะไม่ต้องสงสัยครับตั้งแต่วันแรกที่เราเจอโควิดที่ร้านอาหารผับแห่งหนึ่งที่ย่านทองหล่อ นั่นเจ้ากระทรวงเขาไปไปเที่ยวนะครับไป entertain กับกลุ่มที่ได้ที่ได้รับงานนะครับก็นี่แหละครับมันคือมูลเหตุอย่างหนึ่งนะเราก็ เรื่องของเรื่องมันเกิดขึ้น แล้วส่วนใหญ่มันก็จะเดินไป ในช่วงเวลาหนึ่งแล้วมันก็สะดุดหยุดอยู่ไม่สามารถเดินต่อได้เพราะทุกคนก็ happy ที่จะอยู่แบบนั้น แต่เรา นะครับ เคยไปประชุมเคยไปรู้เรื่องแบบนี้นี่เรามีความรู้สึกเลยว่า สยามประเทศเนี่ยมันผุกร่อนกันมานานแล้วมันไม่ได้ทำอะไรที่ใสสะอาดกันมานานโดยเฉพาะในช่วงของรัฐบาลชุดนี้เป็นชุดที่ ต้องบอกมีการคอร์รัปชันสูงสุด อย่าถามว่ามีที่ไหนบ้าง ต้องไปรื้อดูท่านต้องไปตามนะครับเอกสารอะไรทุกอย่างที่ เจ้ากระทรวงหรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยทำมา e-bidding e-auction เนี่ยมันมีการทุจริตกันโดยสิ้นเชิง นะ ผู้รับเหมา ผมคุยกับผู้รับเหมาผู้รับเหมาก็จะบอกอย่างเดียวว่า มันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วล่ะครับ เอื้อผลประโยชน์กันไป นะเอื้อผลประโยชน์กันไป โดยบริษัทจีนเนี่ยจริงๆแล้วณเวลานี้บริษัทจีนหลายบริษัทเนี่ย พอบอกจะไปประมูลเนี่ยบริษัทจีนจะบอกว่า ไม่เอาแล้ว ประมูลที่เมืองไทยไม่ค่อยอยากสนใจ เพราะแน่ๆคุณต้องเตรียมเงินไว้ก้อนหนึ่งในการที่จะ entertain และ support จีนก็ไม่ได้มีเงินมา support อะไรอย่างนั้นนะครับยกเว้น จีนเนี่ยจะไปจอยเวนเจอร์กับบริษัทไทย คือกับการร่วมกันนะครับสร้างหรือลงทะเบียนมาหนึ่งหัวเพื่อประมูลงานโดยเอาบริษัทคู่สัญญาคู่จอยเนี่ยเป็นคนเดินเกมในการวิ่งเข้าไปประมูลตามงานต่างๆโดย จะมีเงินทอนเงินอะไรต่างๆนานาเนี่ย ที่ไปจัดการโดยบริษัทของคนไทยหรือคู่ประมูลที่มีผลงานภาครัฐอย่างโดดเด่นก็ยักษ์ใหญ่แล้วครับประมาณ ห้า หก เจ็ด บริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆในบ้านเราไม่รู้บริษัทอะไรบ้างท่านนึกเอาเองก็แล้วกันที่ได้งานภาครัฐกันบ่อยๆนี่แหละนะครับแล้วไปจอยเวนเจอร์กับจีน นี่คือบริษัทที่สมรู้ร่วมคิดและฮั้วประมูลกัน เรียบร้อยนะครับจีนก็จะเอาผลงานไทยแล้วก็เอาตั้งชื่อมาชื่อหนึ่งบริษัท A นะเข้าไปประมูลงานนะครับได้มานะครับจีนก็ยังไม่ได้จ่ายจนกว่า จีนจะออก หนังสือสัญญานะครับค้ำงานค้ำ advance นะครับค้ำ advance บ้านเราก็จะมี สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไอ้ตัวนี้สำคัญเป็นตัวแปรสำคัญในการทำงานนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอได้ advance มา เขาไม่ได้ทำงาน เขาก็จะมอบให้คู่สัญญา นะครับคู่ joint venture เนี่ยเป็นคนจัดหาว่าจ้างกันต่อไป นะโดยเอา advance เนี่ยนะครับที่ได้มาเนี่ยจัดสรรปันส่วนแบ่งกันไป นะครับผลประโยชน์ผู้ใหญ่ใครเกี่ยวข้องจัดสรรกันไปอันนี้คือเรื่องจริงๆนะครับผมเล่าเรื่องจริงนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยู่ในวงการก่อสร้างก็จะรู้ดีว่ามันเป็นแบบนี้แหละ จัดสรรปันส่วน advance ที่ได้มา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันจะถูกหายไปประมาณครึ่งหรือค่อนแล้วแต่จะถือเงินไว้ทำงานประมาณครึ่งหนึ่ง นะครับ สมมติได้ advance มาร้อยหนึ่งนะครับก็จัดจ่ายแจกไปประมาณหกสิบล้านไป จ่ายอะไรก็ไม่รู้แล้วครับเยอะแยะไปหมดนะฮะที่คู่คู่จอยเนี่ยเป็นคน ออกค่าใช้จ่ายเองไปก่อน ก็คือบริษัทของคนไทยที่ไปเป็นคู่สัญญาร่วมเนี่ยเป็นคนจัดก่อน โดยผู้ผลประโยชน์ อย่าให้ไล่เลยครับเยอะมาก จะเป็นกระทรวงกรมอะไรเยอะมาก เยอะมากจริงๆเยอะมากจริงๆจริงๆครับจริงๆเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง นะซึ่งเราก็ผูกกร่อนกันมาตลอดนะครับเราก็ไม่ เรารู้แต่เราก็มาคุยกันได้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีหน้าที่ในการตรวจสอบสตงปปงปปช ก็ระดมในการตรวจสอบได้หมดนะครับ คนที่ประมูลงานก็เป็นอย่างนี้กันทั้งหมดบริษัทใหญ่ๆที่เป็นบริษัท บิ๊กบิ๊กอะครับเบิ่มเบิ่มอะใหญ่ๆ นะครับกี่บริษัทถ้าลองไปนึกดูแล้วกันที่ได้งานกันบ่อยๆส่วนใหญ่ก็อย่างนี้ทั้งนั้นครับ นี่เล่าสู่กันฟังในฐานะที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการที่ไปอยู่ในวงนะครับของผู้ที่ ประมูลรับเหมานะครับจัดจ้างก่อสร้าง ออกแบบอะไรทุกอย่างเนี่ยก็พอดีว่าเข้าไปคลุกอยู่พวกนี้อยู่พอสมควรในช่วงเวลาหนึ่ง ซึ่งก็รู้ความเหลวแหลกของพวกนี้อยู่พอสมควรนะครับ นี่ก็คือหจก.ปลูกใหญ่นะครับโดนไปห้าปีพร้อมกับพวกนะครับซึ่ง ซึ่งก็จะมี นางวรารัตน์นะครับชัยวิรุรัตน์ เปิดเอกสารสอบราคาและกรอกข้อความในใบเสนอราคาบัญชีปริมาณงานก่อสร้างของผู้เสนอราคาและเป็นผู้เสนอราคาต่ำสุดด้วยเช่นกัน ศาลคดีทุจริตประพฤติมิชอบภาคสามก็มีคำสั่งให้นางจีรวรรณชัยวิรุรัตน์จำเลยที่หนึ่งมีความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหกหนึ่ง สองหกห้า หนึ่งสองหกแปดนะครับวรรคแรกประกอบมาตราแปดสิบสามก็ให้มีความผิดนะ ตามพรบหัวมาตราสิบสองถือว่าหนักสุดนะครับงานนี้ก็โดนไป ห้าปีนะครับนี่ก็คือ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะฮะไปดูคดีใหญ่คดีหนึ่งนะครับที่หลายคนก็ให้ความสนใจและตามอยู่เหมือนกันนะครับนั่นก็คือ กรณีของการลงโทษ นะ คนที่มีอำนาจในการสั่งการและก็พิพากษานะครับนายเนตรนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นการลุ้นการประชุมคณะกรรมการกอนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนพิจารณาลงโทษนายนายเนตรนะครับนาคสุขใช้วิธีการลงมติ เพื่อเปิดความโปร่งใสชี้ลงคะแนนลับอาจมีช่วยเหลือกันอัยการสูงสุดยังไม่ลงนามอนุมัติให้ลาออกนะครับนายเนตรพยายามจะลาออกนะครับแหล่งข่าวจากสำนักงานอัยการสูงสุดเปิดเผยกับสำนักข่าวว่า ในการพิจารณาการสอบสวนเท็จจริงข้อกรณีนายเนตรนาคสุข อดีตรองอัยการสูงสุดกรณีสั่งไม่ฟ้องนายวรยุทธ์อยู่วิทยาหรือบอสเนี่ยนะครับในคดีขับรถชนผู้อื่นถึงแก่ความตาย ในการประชุมคณะกรรมการอัยการนะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะถึงเนี่ยนะครับจะพิจารณาเรื่องดังกล่าวโดยจะมีความเห็นแตกต่างออกไปนะครับสองฝ่ายนะฝ่ายแรกก็เห็นว่าคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงที่มีอยู่คือนายกายสิทธิ์พิศวงศ์ปราการกรรมการกอนะครับผู้ทรงคุณวุฒิเป็นประธานเห็นว่านายเนตรเนี่ย นะแก้คำนะ วินิจฉัยเนี่ยผิดวินัยร้ายแรงนะครับขณะอีกฝ่ายอีกฝ่ายเห็นว่านายเนตรน่าจะผิดวินัยร้ายแรงนะฮะซึ่งต้องคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง เรื่องนี้เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันมากในหมู่อัยการก็เลยต้องทำการเรื่องนี้ให้โปร่งใสในกรณีลง คะแนนจำนวน สิบห้า คนควรลงมติอย่างเปิดเผยเหมือนกับการประชุมคณะกรรมการตุลาการนะครับหรือว่ากต.ของศาลยุติธรรมนั่นเองนะครับไม่ใช่ลงคะแนนแบบลับๆนะครับเพื่อไม่เพื่อไม่ให้เกิดการระแวงเรื่องของการช่วยเหลือ นะซึ่งกันและกันนะเป็นมาตรฐานให้การประชุมการพิจารณาวินัยข้าราชการอัยการนั้น หม่นหมองไปด้วยนะครับแล้วก็งานนี้ก็จะมีการพิจารณาน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารพรุ่งนี้นะครับจะพิจารณากันว่าเรื่องนี้จะจบอย่างไรซึ่งแหล่งข่าวกล่าวว่ากรณีนายเนตรยื่นหนังสือขอลาออกต่อนายวงศ์สกุล นะกิติพรหมวงศ์อัยการสูงสุดปรากฏว่านายวงศ์สกุลยังมิได้มีการอนุมัติให้นายเนตรลาออก แต่ ให้ทางสำนักงานกอเนี่ยเสนอความคิดเห็นขึ้นมาว่า ทางคณะกรรมการกอมีมติลงโทษนายเนตรผิดวินัยไม่ร้ายแรงหรือร้ายแรงจะมีผลอย่างไรต่อไป ช่วงนี้จะมีอัยการ นะครับ หรือว่าที่ หรือเป็นที่ปรึกษาเนี่ย ทยอยกันลาออกหลายคนนะฮะนะครับใครอะไรยังไงเนี่ยต้อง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 ตามกันดูนะครับว่ามันจะนะ มีผลแถลงออกมาประการใดนะครับน่าสนใจน่าสนใจนะครับในประเด็นนี้เพราะว่าคดีของนายบอสอยู่วิทยานี่ ถือว่า ถือว่าเป็นเป็นคดีที่หลายคนก็จับตามองว่าเอ๊ะ นะครับในเมื่อมัน โจ่งแจ้งขนาดนี้เนี่ยยังเอาความผิดไม่ได้และอย่างตามจับตัวไม่ได้จนป่านนี้นะครับแล้วก็พยายามจะทำให้สำนวนคดีนั้นมันเบาบางลงนะครับเหมือนเหมือนกับตอนนี้ คดีของ อดีต เนี่ย ผู้กำกับ โจ้นะครับหรือว่านายโจ้เนี่ย หลังจากที่ถูกปลดออกไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนนี้สำนวนคดีแว่วๆมาหลายๆเรื่องว่ามีการทำสำนวนคดีแล้วก็นำเสนอแล้วก็มีการพิพากษาอะไรต่างๆนานากันออกมาเร็วนี้เราจะรู้ว่าข้อสรุปมันเป็นยังไง แต่ทราบว่ามีการจัดทำสำนวนคดีให้เบาบางลงอย่างมากเป็นการช่วยเหลือกัน นะครับให้มองว่าการกระทำครั้งนี้เป็นการ กระทำแบบ พลั้งพลาดประมาณนั้นไม่ได้มีเจตนาในการที่จะไปฆ่า ทั้งที่ภาพที่เราเห็นนี่มันคือการเจตนาโดยตรง นะครับการเอาถุงไปคลุมมากถึง สองถึงสาม ชั้นเนี่ย นะครับมีตำรวจหลายคนเข้าไปเกี่ยวข้องจับแขนจับขาจับกดลงกับพื้นอันนี้มันก็คือการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต โดยเจตนามันจะบอกว่าไม่เจตนามันคงไม่ได้นะครับจะบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมีอำนาจในการที่จะดำเนินการในการ ชั้นสอบสวน จะรุนแรงหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับวิธีของ ตำรวจแต่ละท่านซึ่งผมมองว่าชีวิตของคนเนี่ยนะครับ มันมีค่าเท่ากัน มีค่าเท่ากันครับชีวิตของคนนะครับคนหนึ่งที่พลั้งเผลอไปเรื่องของการค้ายาเสพติดเนี่ยก็ถือว่าณช่วงเวลานั้น นะครับอาจจะมีเหตุจูงใจเรื่องของ สภาวะของครอบครัวสภาวะของรายได้อะไรต่างๆนานานะครับมันเกิดขึ้นก็พลั้งเผลอเช่นกันไปค้ายา และในการที่จะมาบังคับใช้กฎหมายโดยการ ใช้ถุงคลุมเนี่ยผมว่ามันมัน ก็ต้องดูกันต่อครับว่าเขาจะสรุปยังไงในชั้นสำนวนคดีแล้วก็ส่งให้ ถึงมืออัยการอัยการให้ส่งถึงศาลซึ่งงานนี้เนี่ย ต้องดูต้องดูนะครับมันมีวิธีการทางด้านข้อกฎหมายเนี่ย นะครับที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยผมว่าหลายข้อ นะครับที่ที่น่าจะเข้าข่ายรุนแรงอยู่แล้วแต่ว่าจะทำยังไงให้มันเบาช่วยเหลือกันไปนะครับประมาณนั้นเพราะ นายโจ้นี่ก็ถือว่าเป็นบุคคลร่ำรวยผิดปกติคนหนึ่งเหมือนกันนะครับการยึดอายัดทรัพย์ ตอนนี้ก็ถือว่าดำเนินการละนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเป็นตำรวจคนหนึ่งที่ก้าวขึ้นมาเร็วมีรายได้อย่างพรวดพราด นะฮะและแน่ๆก็คือว่าระบบของการทำของเขานี่ก็ถือว่าเป็นเด็กฉลาดคนหนึ่งถ้าโตมาอายุขนาดนี้ขึ้นเป็นผู้กำกับนี่ถือว่านายดึงลูกน้องดันทำงานเก่งมีฝีมือผลงานประจักษ์ มันก็อย่างนั้นแหละครับนะครับในวงราชการถือว่า เข้าเป้าเข้าตา เนี่ย เพราะนายนายทั้งหลายก็ต้องส่งกันเป็นชั้นๆไปอะครับจะส่งชั้นไหนบ้างได้เงินมาก็ส่ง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  ใครเกี่ยวข้องบ้างล่ะครับ มันก็เหมือนกับเราอาจจะพยายาม แก้ เชือกแก้ได้อะไรบางจุดที่เวลาเราดึงแล้วมันจะร่วงกันหมดเลยครับได้มันจะหลุดปุ๊บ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  หลุดถึงไกลบ้าง โอ้โหผมว่า งานนี้ของนายโจ้เนี่ยถ้าสอบดีๆ หลายคนเกี่ยวข้อง แต่เราก็ไม่อยากพูดไปนะครับเรารู้ว่า มีบางคนก็ไปเกี่ยวข้องในระดับบริหารระดับสูงเยอะมาก นะ ก็ ว่ากันไปนะครับนี่คือแวดวงของ นะครับ การดำเนินการจับกุมของผู้กระทำความผิดในบ้านเราก็เป็นการทำนะครับเดี๋ยวเราตามมาต่อเรื่องคดีของ เอ่อ นาฬิกาเพื่อนแม่น่าสนใจนะครับบิ๊กป้อมเองก็จะ เหมือนกับออกแนววินวินเหวี่ยงเหวี่ยงตอนนี้ อะไรกันนักกันหนาโอ้ย ไม่มีไม่มี <laughs> ประมาณนั้น ไม่มีไม่มีเนี่ยหลักสูตรของบิ๊กป้อมก่อนนะครับ เอาเป็นว่า วันนี้เนี่ยผมขออนุญาตนะครับได้พบกันในช่วงยามเช้าแล้วก็อาจจะส่งเรื่องของสรุปประเด็นข่าวให้ฟังในช่วงเช้าแค่นี้ก่อนนะครับแล้วมีอะไรดีๆในช่วงยามบ่ายก็จะเข้ามาคุยกันต่อขออนุญาตไปภารกิจนะครับภารกิจนิดหนึ่งนะครับมีงานเช้า นะครับขอให้ทุกท่านเดินทางไปถึงที่หมายด้วยความสวัสดิภาพและปลอดภัยทุกคน นะครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จ นะครับขอให้ท้าวเวสสุวรรณยืนเคียงข้างขอให้ พ่อปู่อนันตนาคราชนะครับพ่อปู่ศรีสุโธ นะครับแม่ย่าศรีทุมมานะครับช่วยดูแลช่วย ดูลูกหลานเราหน่อยนะครับว่าตอนนี้ลำบากแสนเข็ญกันเหลือเกินทำมาหากินก็ไม่ได้เลยนะครับแล้วก็อะไรที่ไม่ถูกต้องไม่ใช่ขอให้สำแดงให้สำลิดผลให้คนคนนั้นเนี่ยเป็นไป จากประเทศไทยสักทีนะครับวันนี้ผมสกลวัฒน์ไปก่อนนะครับโชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ